ผู้ป่วย สุขภาพจิตในสถานการณ์โควิด ต้องขอบคุณอสม.นิตยานะครับเมื่อวานนำผู้ป่วยสุขภาพจิตนะฮะที่มีอาการหูแว่วเห็นภาพหลอนแนะนำให้ญาติมา รับการรักษาที่โรงพยาบาลคลองลานนะครับทุกท่านครับช่วงนี้มีปัญหาแบบนี้ครับเนื่องจากคนกลัวโรงพยาบาลพอสมควรเนาะตอนนี้โรงพยาบาลของเรามีผู้ติดเชื้ออยู่แค่1คนนะฮะก็ติดจากคนที่มาจากกรุงเทพนั่นแหละก็แอดมิดตั้งแต่วันจันทร์ตอนนี้ก็ยังนอนอยู่มีเพียงแค่คนเดียวนะครับแต่ปัญหาที่ตามมาของสถานการณ์โควิดคือ 1 เมื่อคนไม่กล้ามาโรงพยาบาลคนไข้สุขภาพจิตส่วนใหญ่ขาดยาครับ ไม่ได้กินยาไม่ยอมกินยาไม่ยอมรับว่าตัวเองป่วยนะครับ เมื่อวานก็มี2เคสนะครับที่ผู้ป่วยไม่ยอมรับการรักษาคนที่ป่วยครับเขาไม่รู้ว่าเขาป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยสุขภาพจิตนะเมื่อไม่ยอมกินยาสักเดือนเนี่ยก็จะเริ่มมีหูแว่วละนะเมื่อหูแว่วแล้วจะเห็นภาพหลอนนอนไม่หลับละเราจะเริ่มเดิน แสดงว่าเนี่ยคนไข้ส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าโรคจิตเภท หรือว่าโรคถ้าคนหนึ่งเขาโรคผีบ้านั่นแหละครับนะคนไข้กลุ่มนี้ครับต้องได้รับยาต่อเนื่องนะฮะปัญหาก็คือถ้าคนไข้กลุ่มนี้ไม่ได้รับยาเนี่ยการที่เขามีอาการหูแว่วเห็นภาพหลอนเขาจะกลัวคนมาทำร้ายครับ เมื่อเขากลัวคนมาทำร้ายเขาเขาจะทำร้ายคนอื่นก่อนอย่างเห็นไหมฮะคนไข้ ที่เป็นจิตเภท นะหรือโรคผีบ้าเนี่ยส่วนใหญ่ไปฟันคนอื่นเพราะว่าเขากลัวคนอื่นมาทำร้ายเขานะฮะคือที่จริงคนไข้กลุ่มนี้ไม่ได้มีจิตใจโหดร้ายอยากจะทำร้ายใครนะฮะแต่ด้วยอาการทางจิตไงหลอน เห็นคนจะมาทำร้ายตัวเองก็เลยไปทำร้ายคนอื่นก่อนซึ่งตัวนี้อันตรายนะครับแล้วก็เขาไม่มีความผิด แล้ววันนี้ผมออกมาแชร์สิ่งนี้นะครับก็คืออยากให้ทุกคนที่ช่วยกันดูแลในหมู่บ้านนะว่าถ้าคนไข้คนไหนขาดยาเนี่ย ท่านต้องให้ญาติมารับยาแทนครับนะฮะ ปัญหาที่พบก็คือคนไข้จิตเวชกลุ่มที่มีหูแว่วเห็นภาพหลอนกลัวเนี่ย ไม่ยอมกินยาเพราะเขาจะไม่ยอมรับการเจ็บป่วยครับวิธีการของเราก็คืออาจจะเป็นยาหยอดยาน้ำได้2อาจจะให้เป็นผสมอาหารเนาะแต่คุณภาพของการกินยาก็จะลดลงนะฮะ3ก็ให้คนที่เขาเชื่อใจไว้ใจคนในครอบครัวเนี่ยให้ดูแลเรื่องการกินยา เพราะผมรู้ว่าคนไข้กลุ่มนี้ไม่สามารถดูแลตัวเองด้านการกินยาให้ถูกต้องได้ ดังนั้นวันนี้จะเริ่มเป็นปัญหาคือคนขาดยาเยอะแล้วก็เริ่มมีอาการกลัวหวาดระแวงอาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าใครญาติคนไหนฟังผมอยู่ถ้าคุณไม่อยากมาโรงพยาบาลนะครับสามารถนะ ให้ญาติมาขอรับยาได้อย่างเมื่อวานมี2เคสที่ไม่ยอมกินยานะฮะ ก็คือมากินยาละอาการดีขึ้น หยุดยาไป1เดือนจะเริ่มมีหูแว่วเห็นภาพหลอนต่อเห็นไหมทุกท่านผมอยากบอกว่าโรคที่เป็นอาการทางจิตที่เขาเรียกว่าจิตเภทเนี่ย อาการจะดีขึ้นหลังการกินยาประมาณเดือนครึ่งนะครับมันไม่ได้เหมือนอาการปวดหัวที่แบบกินยาเสร็จแล้ว สักครึ่งชั่วโมงอาการปวดหัวเริ่มหายมันไม่ใช่โรคทางกายถ้าโรคทางใจเนี่ยมันมีสารเคมีตัวหนึ่งสูงนะครับมันก็เลยต้องกินยาติดต่อกันประมาณเดือนครึ่งนะถ้าคนเป็นใหม่ๆเนี่ยเขาจะกิน 2-5 ปีแล้วก็ลองค่อยๆลดยาลงถ้าไม่มีอาการหูแว่วเห็นภาพหลอน หมอก็จะให้หยุดยาแต่ถ้าเป็นครั้งที่2เนี่ยกิน10ปีเลยถ้าเป็นครั้งที่3 10ปีแล้วหยุดยาแล้วเป็นอีกนั้นทีนี้ทานตลอดชีวิตนะครับ สวัสดีครับเพื่อนแอมสวัสดีครับขอบคุณครับดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะบอกพี่น้องที่ คนข้างบ้านของท่านเนาะหรือว่าคนในครอบครัวของท่านเนี่ยช่วงนี้ไม่ยอมกินยาจิตเวชนะครับถ้าเขาไม่ยอมมาโรงพยาบาลแน่นอนคนไข้กลุ่มนี้ไม่ยอมรับความเจ็บป่วยให้ท่านมาปรึกษาแล้วก็พยายามเอายาไปกินถ้ากินแล้วไม่ดีขึ้น ก็พาไปนอนโรงพยาบาลครับนอนเป็นผู้ป่วยโรงพยาบาลจิตเวชนะฮะโรคนี้รักษาหายได้ confirm นะครับหลายๆคนที่เป็นที่หวาดกลัวในชุมชนและ มารับการรักษานะฮะอาการหายครับโรคนี้รักษาหายครับดังนั้นแต่บางคนเห็นภาพจนชินตาแล้วแบบเขาเดินในชุมชนถอดเสื้อผ้าพูดคนเดียวเงี้ยเมื่ออยู่กับความเคยชินครับวันใดวันหนึ่งเขาไปทำร้ายหรือไปเผาเนี่ย อันเนี้ยแก้ไขไม่ได้เลยนะฮะดังนั้นวันนี้ครับมันสำคัญมากหลายๆคนที่เราไม่สามารถช่วยได้อย่างเช่นใกล้ๆบ้านผมเนี่ยก็ยังไม่มีผู้ดูแลปัญหาหลักของผู้ป่วยจิตเวชก็คือไปอยู่คนเดียวไม่มีคนกินยาและญาติไม่มีญาติเนี่ยอันนี้ยากมากนะฮะอันนี้ยากมากๆซึ่ง อันนั้นต้องคุยกันในรายละเอียดนะฮะดังนั้นวันนี้ ผมเลยอยากมาแบ่งปันสิ่งนี้ฮะเรื่องไข้โรคจิตที่ขาดยาเนาะ อย่างที่สองก่อนจบไลฟ์ผมไม่อยากให้คลิปผมยาวมากนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันก็คือเนื่องจากผมทำงานสุขภาพจิตเนี่ย ถ้าง่ายที่สุดที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีคือ2อย่างเนี่ยถ้าเราแยกกันออกนะฮะ ท่านจะมีสุขภาพจิตดีเลยง่ายๆ2อย่างที่เราเคยเรียนรู้กันมาครูบาอาจารย์ผมสอนนะฮะแล้วผมเอามาใช้เนี่ยมันลดความทุกข์ได้จริงๆครับ เอาง่ายๆเพื่อให้ท่านแยกระหว่างความรู้สึกกับความคิดออกนะสมมติผมค่อยๆยกมือขึ้นทุกท่านดูนะฮะ ผมยกมือขึ้นอย่างเงี้ย ผมรู้สึกตึงๆที่หัวไหล่เนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกเนี่ย ครับแต่แล้วผมก็พูดเป็นภาษาออกมาว่าตึงๆตอนนี้ผมรู้สึกเนี่ย มันจะไม่มีภาษาแต่เมื่อผมบอกว่ามันตึงๆอันนี้เป็นภาษาความรู้สึกเนี่ยจะไม่มีภาษานะฮะ ถ้าเราแยกความรู้สึกกับความคิดออกท่านจะเห็นความคิดในแต่ละวันมันเยอะแยะมากมายมันจะช่วยลดความทุกข์ของท่าน ผมยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องถ้าเรารู้สึกตึ๊บๆที่หัวนะฮะ ใครคนนี้เป็นไมเกรนจะรู้ตุ๊บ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 แล้วมันปวดตึงๆอะไรเงี้ยเราจะไปบอกหมอว่าเราปวดหัวใช่ไหมฮะ ความรู้สึกกับภาษาที่เราพูดว่าปวดหัวน่ะ การพูดว่าปวดหัวนั้นเป็นภาษาแต่ความรู้สึกไม่มีภาษาดังนั้นถ้าวันนี้เรามาอยู่กับความรู้สึกในร่างกายเราบ่อยๆครับทำซ้ำๆสิ่งนั้นเขาเรียกว่าการรู้สึกครับหรือว่าถ้าพูดในแบบชาวพุทธเขาเรียกสตินั่นแหละมาอยู่กับการเคลื่อนไหวสมมติท่านขุดดินเนี่ย ขามันเริ่มเมื่อยไปรู้ว่ากำลังเมื่อยมันจะรู้ได้แป๊บเดียวฮะเมื่อมันรู้ว่ามันกำลังเมื่อยเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับไปเห็นความคิดเราก็รู้ความคิดอีกเนี่ยแล้วกลับมาอยู่กับร่างกายอีกหรือบางคนก็อยู่กับลมหายใจเนี่ย เดี๋ยวมันแวบไปคิดแต่เราทำแบบนี้ทั้งวันนะฮะจิตใจมันจะเริ่มมาอยู่กับที่ใดที่หนึ่งในร่างกายของเรา เมื่อจิตใจมันกลับมาอยู่กับร่างกายแล้วเหมือนใจมันมีบ้านนะครับมันจะไม่ทุกข์ แต่ถ้าวันนี้จิตใจเราล่องลอยเนื่องจากสภาพปกติของความคิดมนุษย์มันคิดตลอดมันห้ามไม่ได้ด้วยถ้าไม่ฝึกแบบนี้ยากมากอันนี้คือการฝึกทางจิตวิทยาที่ง่ายที่สุดแล้วครับ นี่คือการพาใจกลับบ้านบ้านของจิตใจก็คือร่างกายเมื่อท่านมาอยู่กับร่างกายอย่างเช่นท่านกอดอกเนี่ย หรือว่าท่านนั่งอยู่ถ้าท่านนั่งอยู่สักแป๊บหนึ่งท่านจะลืมร่างกายใช่ไหมฮะแต่ถ้านั่งนานๆเนี่ยมันจะรู้สึกตึงๆที่ก้นเพราะก้นมันโดนกดทับตอนที่รู้สึกว่าก้นมันตึงๆเนี่ยแค่รู้สึกครับไม่ต้องไปตีความหมายว่ามันเป็นยังไงแค่รู้สึกแค่นั้นแหละฮะอันนี้คือการฝึกที่ดีที่สุด นี่คือการพาใจกลับบ้านที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนมานะอาจารย์มโนเนี่ยมันเจ๋งมากๆแล้วท่านอาจารย์มโนท่านเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่ท่านแยกระหว่างความคิดกับความรู้สึกออกจากกันได้ เมื่อแยกความคิดกับความรู้สึกได้เราจะเห็นความคิด ความคิดที่เราไม่ต้องการเราจะหยุดได้เราไม่ได้ห้ามท่านคิดนะฮะเราไม่ได้ห้ามความคิดแต่เราจะสามารถออกจากความคิดได้ โดยเฉพาะความคิดที่เราไม่ต้องการนะเป็นความคิดอัตโนมัติที่มันคิดขึ้นเองจากประสบการณ์ของเราเนี่ยต้องมาดื่มกาแฟที่ตลาดใช่ครับแล้วมาคุยกับพี่ไมค์วันนี้ไม่ได้ยินกรอเลยครับพี่ไมค์ ดังนั้นวันนี้ผมเนี่ยทำงานสุขภาพจิตถ้าท่านเอาสิ่งนี้ไปฝึกผมมั่นใจเหลือเกินว่าท่านสามารถทำงานทุกอย่างได้ด้วยแล้วก็ท่านก็เห็นความคิดเห็นการเคลื่อนไหวของร่างกายของท่านไปด้วยฝึกแบบนี้ซ้ำๆนะฮะแล้วถ้าท่านไปนั่งสมาธิท่านจะทำได้ดีขึ้น เพราะว่าตอนที่เรารู้ตัวเนี่ยตอนนั้นเกิดสตินะถ้าเกิดสติซ้ำๆๆนะสติตรงนี้มันจะทำให้เกิดสมาธิแต่อยู่ๆไปนั่งสมาธิเลยเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะมีสติได้เพราะมันจะอยู่กับความคิดตลอดเห็นไหมฮะเรานั่งสมาธิเหมือนที่เราเรียนกันมาเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เมื่อยตรงนี้เราทำให้รู้สึกว่าเราไม่มีสมาธิอันนั้นแหละเป็นปกติของคนเพราะเราไม่รู้คำว่า ระลึกรู้หรือไม่รู้จักคำว่าสติจริงๆเนี่ยเราเลยหยุดความคิดเราไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าเพื่อนๆท่านที่ฟังผมอยู่ท่านแยกออกระหว่างความรู้สึกกับความคิดได้ ทำแบบนี้ซ้ำๆความคิดของท่านจะลดลง และเมื่อถึงเวลาที่ท่านจำเป็นต้องคิดความคิดของท่านมันจะเฉียบคมกว่าคนที่คิดทั้งวันน่ะแล้วก็มีอารมณ์เสียถ้าอารมณ์เสียตัดสินใจไม่ดีชีวิตก็ไม่โอเคฮะแต่ถ้าวันนี้เรามาฝึกอยู่ร่างกายพาใจที่ล่องลอยของเรากลับบ้าน บ้านของจิตใจคือร่างกายเนี่ยทำแบบนี้ซ้ำๆเส้นประสาทของท่านจะจำ เมื่อเส้นประสาทจำมันก็เริ่มเป็นอัตโนมัติเวลาเครียดเนี่ยมันจะหยุดตัวเองทันแล้วไม่ต่อยอดความเครียด นะฮะ วันนี้ผมแชร์ไว้ประมาณนี้ก่อนสำหรับทุกท่านขอบคุณมากๆนะครับสถานการณ์โรงพยาบาลเราเนี่ยมีโควิด1คน ดังนั้น คนนี้ออกจากโรงพยาบาลไม่น่าจะมีคนติดเพิ่มแล้วเพราะว่าตอนนี้มาตรการค่อนข้างดีแล้ว ฝากเรื่องนี้ให้พี่น้องลองไปคิดดูนะฮะแยกระหว่างความรู้สึกนะฮะกับความคิดได้ออกความรู้สึกตัวเนี่ยจะไม่มีความคิดนะฮะ มันไม่มีภาษา แต่ตอนที่ท่านรู้สึกตัวเนี่ยมันจะหยุดคิดได้แป๊บหนึ่งทำแบบนี้ซ้ำๆมันจะหยุดความคิดที่เป็นความคิดลบๆได้ และชีวิตของท่านจะมีความสุขขึ้นแน่นอนนะฮะโอเคนะครับวันนี้หวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกัน สวัสดีคุณเทพนะครับคุณเทพสวัสดีครับคุณจินสวัสดีครับสวัสดีครับ